เพื่อเป็นการต้อนรับคณะตรวจประกวดหมู่บ้านทั้งหมดตีมือ
ครับขณะนี้ก็ท่านคณะตรวจประกวดหมู่บ้านอปปของเราได้เดินทางมาถึงตรงนี้แล้วนะครับขอให้ท่านได้นั่งพักสักครู่หนึ่งนะครับก็จะ เข้าสู่พิธีการ ที่เราได้ เตรียมต้อนรับท่านนะครับ
บ้านอพป ชุดครูฝึก วิทยากรและคณะที่เคารพครับ เนื่องจากท่านโยธินสมุทรคีรี ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอุตรดิตถ์ติดภารกิจสำคัญ จึงมอบหมายให้กระผม พันเอกบุญประสิทธิ์มีสะอาด รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอุตรดิตถ์ฝ่ายทหาร เป็นผู้แทนมาต้อนรับท่าน และคณะในวันนี้ กระผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านและคณะ ได้กรุณาเดินทางเข้ามาตรวจ ประกวดหมู่บ้าน อาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง ในวันนี้ของจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยจังหวัดอุตรดิตถ์ ได้พิจารณาคัดเลือกบ้านม่วงชุม หมู่ที่สาม ตำบลนาขุม อำเภอบ้านโคก จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นตัวแทนหมู่บ้านของจังหวัด ในการเข้าประกวดหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองดีเด่น ประจำภาค ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้ จังหวัดอุตรดิตถ์เป็นจังหวัดที่มีแนวชายแดนติดกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว แขวงชัยบุรีระยะทาง หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร ในเขตพื้นที่ สอง อำเภอครับ ได้แก่อำเภอบ้านโคก และอำเภอน้ำปาด บ้านม่วงชุมเป็นหมู่บ้านอพป ที่มีเขตติดต่อแนวชายแดน โดยมีเทือกเขาเป็นแนวกั้นทางธรรมชาติ มีพื้นที่ ติดกับจุดสำคัญหลายจุดครับ เช่น ติดกับตัวอำเภอบ้านโคก จังหวัดอุตรดิตถ์ ติดกับอำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลก ติดกับน้ำตกภูสอยดาว นะครับ จากลักษณะดังกล่าว จากลักษณะภูมิประเทศนั้น ทำให้มีการลักลอบกระทำผิด กฎหมายต่างๆหลายประการ เช่น ยาเสพติด สินค้าผิดกฎหมายต่างๆ และอาจมีแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองได้ เนื่องจากพื้นที่เป็นพื้นที่กว้างครับ ดังนั้นกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอุตรดิตถ์จึงได้กำหนดให้มีการฝึกทบทวนหมู่บ้านตามแนวชายแดนเป็นหมู่บ้านอพป โดยกำหนดให้บ้านม่วงชุม จัดการฝึกอบรม เป็นหมู่บ้านอพปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นต้นมา เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ประชาชนในหมู่บ้านได้มีส่วนร่วมในการปกครอง การป้องกันตนเอง และส่งเสริมให้มีรายได้ตามแนวเศรษฐกิจแบบพอเพียง เพื่อให้เป็นหมู่บ้านที่มีศักยภาพในการป้องกันตัวเองได้ และเป็นรั้วป้องกันชายแดนตามอุดมการณ์ของโครงการอปปแห่งชาติ ตามนโยบายของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร รวมถึงนโยบายสำคัญเร่งด่วนของรัฐบาลด้วย ท้ายสุดนี้ ในนามของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์และผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอุตรดิตถ์ ขอต้อนรับท่านและคณะ ด้วยความยินดียิ่ง และขอน้อมรับคำแนะนำ ข้อเสนอแนะต่างๆจากคณะกรรมการตรวจทุกท่าน เพื่อจะได้นำไปปรับปรุงพัฒนาให้หมู่บ้านอพปในพื้นที่ของจังหวัดอุตรดิตถ์มีคุณภาพ และมีขีดความสามารถที่จะปฏิบัติงาน ได้ตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการขอขอบคุณครับ บ้านอพป ชุดครูฝึก วิทยากรและคณะที่เคารพครับ เนื่องจากท่านโยธินสมุทรคีรี ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอุตรดิตถ์ติดภารกิจสำคัญ จึงมอบหมายให้กระผม พันเอกบุญประสิทธิ์มีสะอาด รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอุตรดิตถ์ฝ่ายทหาร เป็นผู้แทนมาต้อนรับท่าน และคณะในวันนี้ กระผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านและคณะ ได้กรุณาเดินทางเข้ามาตรวจ ประกวดหมู่บ้าน อาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง ในวันนี้ของจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยจังหวัดอุตรดิตถ์ ได้พิจารณาคัดเลือกบ้านม่วงชุม หมู่ที่สาม ตำบลนาขุม อำเภอบ้านโคก จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นตัวแทนหมู่บ้านของจังหวัด ในการเข้าประกวดหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองดีเด่น ประจำภาค ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้ จังหวัดอุตรดิตถ์เป็นจังหวัดที่มีแนวชายแดนติดกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว แขวงชัยบุรีระยะทาง หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร ในเขตพื้นที่ สอง อำเภอครับ ได้แก่อำเภอบ้านโคก และอำเภอน้ำปาด บ้านม่วงชุมเป็นหมู่บ้านอพป ที่มีเขตติดต่อแนวชายแดน โดยมีเทือกเขาเป็นแนวกั้นทางธรรมชาติ มีพื้นที่ ติดกับจุดสำคัญหลายจุดครับ เช่น ติดกับตัวอำเภอบ้านโคก จังหวัดอุตรดิตถ์ ติดกับอำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลก ติดกับน้ำตกภูสอยดาว นะครับ จากลักษณะดังกล่าว จากลักษณะภูมิประเทศนั้น ทำให้มีการลักลอบกระทำผิด กฎหมายต่างๆหลายประการ เช่น ยาเสพติด สินค้าผิดกฎหมายต่างๆ และอาจมีแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองได้ เนื่องจากพื้นที่เป็นพื้นที่กว้างครับ ดังนั้นกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอุตรดิตถ์จึงได้กำหนดให้มีการฝึกทบทวน หมู่บ้านตามแนวชายแดนเป็นหมู่บ้านอพป โดยกำหนดให้บ้านม่วงชุม จัดการฝึกอบรม เป็นหมู่บ้านอพปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นต้นมา เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ประชาชนในหมู่บ้านได้มีส่วนร่วมในการปกครอง การป้องกันตนเอง และส่งเสริมให้มีรายได้ตามแนวเศรษฐกิจแบบพอเพียง เพื่อให้เป็นหมู่บ้านที่มีศักยภาพในการป้องกันตัวเองได้ และเป็นรั้วป้องกันชายแดนตามอุดมการณ์ของโครงการอปปแห่งชาติ ตามนโยบายของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร รวมถึงนโยบายสำคัญเร่งด่วนของรัฐบาลด้วย ท้ายสุดนี้ ในนามของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์และผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอุตรดิตถ์ ขอต้อนรับท่านและคณะ ด้วยความยินดียิ่ง และขอน้อมรับคำแนะนำ ข้อเสนอแนะต่างๆจากคณะกรรมการตรวจทุกท่าน เพื่อจะได้นำไปปรับปรุงพัฒนาให้หมู่บ้านอพปในพื้นที่ของจังหวัดอุตรดิตถ์มีคุณภาพ และมีขีดความสามารถที่จะปฏิบัติงานได้ตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการขอขอบคุณครับ
ที่ มี ก็ต้องเรียกว่าเป็นเด็กที่มีระเบียบมีวินัยมีความอดทน นะครับ เป็นอย่างสูงนะนั่งกันอย่างอดทนนะครับ ฟัง การ ชี้แจงผลการรับตรวจไปด้วย เพื่อเป็นกำลังใจครับขอเสียงตบมือให้ลูกหลานเราด้วยครับ ครับก็ขอบคุณนะครับที่มามาร่วมกิจกรรมกับผู้ใหญ่นะครับในวันนี้เนื่องจากวันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะครับ ก็มีส่วนร่วมในการที่จะแสดงออกให้ให้เห็นว่า หมู่บ้านของเรานะครับหมู่บ้านม่วงม่วงชุมเราเนี่ยนอกจากมีผู้ใหญ่ที่เข้มแข็งแล้วก็ยังมีอนาคตของของหมู่บ้านนะครับที่มีระเบียบมีวินัยมีความอดทนนะครับก็คิดว่าในอนาคตบ้านม่วงชุมของเราก็คงจะ มีการพัฒนาแล้วก็มีมีบรรทัดฐานมาตรฐานของการเป็นอยู่ที่มีความสุขแล้วก็มีความเรียบร้อยนะครับ ในเรื่องที่ อยากจะขอชื่นชมในประการต่อไปก็คือในเรื่องของความพร้อมเพรียงนะครับความพร้อมเพรียงของ ราษฎรในหมู่บ้าน ครับความพร้อมเพรียงของชนที่เป็นหมู่ก็จะย่อมนำความสุขมาให้ ผมมีความเชื่อ อย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าหมู่บ้านนี้ราษฎรในหมู่บ้านนี้มีความสุขในการที่จะมีชีวิตใช้ชีวิตอยู่ในในบ้านม่วงชุมแห่งนี้อยู่ในระดับที่น่าจะอยู่ในกรอบหรือว่าอยู่ในเป้าหมายของ ปรัชญาขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับก็คือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ไม่สงสัยเลยกับการที่ได้พบเห็นป้าย ของบ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบหรือตัวอย่างนะครับเพราะว่าสิ่งที่ปรากฏที่เราได้เห็นในภาพที่ประจักษ์กับสายตา ในเรื่องของโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของผลิตภัณฑ์ก็ดีผลิตผลก็ดีที่นำเอามา ให้โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวผมเองเนี่ยได้ได้ดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชพันธุ์ธัญญาหารที่บอกว่าปลูกอยู่ตามแวดล้อมในบ้านของตนเอง ก็ดูแล้วผลผลิตมีความอุดมสมบูรณ์นะครับมาก มากกว่าหลายๆที่ที่ที่ปลูกโดยเฉพาะยิ่งตัวผมเองเนี่ยผมไม่สามารถปลูก ไม้ผลหรือผลผลิตที่ท่านได้มีมีไว้เนี่ยแล้วก็ ความสมบูรณ์หรือสวยงามของของผลผลิตเนี่ยสู้ท่านไม่ได้แน่นอนนะครับผมยืนยันตัวผมเองก็เป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้ ก็ยังมองไปถึงว่า ยังยังถามหลายๆท่านนะครับว่า ได้มีการไปจำหน่ายภายนอกไหมนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆในใจเนี่ยสบายใจแล้วว่า มีมีกินอย่างเพียงพอนะครับมีใช้ในการบริโภคในครัวเรือนอย่างเพียงพอและสามารถที่จะแลกเปลี่ยนกัน ได้ภายในหมู่บ้าน นะครับ ก็ยังไม่พอใจเพราะว่าความโลภของคนมันไม่มีที่สิ้นสุดผมก็เลยนึกเลยขึ้นไปอีกว่าแล้วการที่จะเอาไปจำหน่ายภายนอกนะมีมีบ้างหรือไม่อย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นคำถามที่ฝากทิ้งไว้นะครับ ในเรื่องของ หน้าที่ของคณะกรรมการที่เรามาในวันนี้นะครับผมขอทำความเข้าใจในเบื้องต้นว่า คณะกรรมการเนี่ยจะมาตรวจหาสิ่งที่ท่านไม่มีหรือสิ่งที่ท่านควรจะต้องปฏิบัติ เพราะฉะนั้นคำแนะนำหรือสิ่งที่ ท่านอาจจะมองว่าเป็นเป็นเรื่องที่บอกว่าบกพร่องเรื่องนั้นเรื่องนี้หรืออะไรต่างๆก็อย่าไปถอดใจนะครับอย่าไปคิด มีความโต้แย้งอยู่ในจิตใจ ขอให้จดเอาไว้ก่อนนะครับจดหรือบันทึกไม่ว่าจะเป็นกรรมการฝ่ายต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งประธานคณะกรรมการกลางนะครับท่านกำนันของเราก็เห็นจดอยู่ตลอดเวลาคณะกรรมการก็ดีสมาชิกของแต่ละฝ่ายหรือแม้กระทั่งหัวหน้าคุ้มประธานคุ้ม สมาชิกแต่ละคุ้ม ขอให้นำเอาคำแนะนำของกรรมการนะครับไม่ว่าจะเป็น เป็นในเรื่องของเอกสารหลักเกณฑ์ต่างๆหรือว่าวิธีการปฏิบัติต่างๆเนี่ย จดเอาไว้แล้วเอาไปปรึกษาหารือกันแล้วหาแนวทางปฏิบัติดูนะครับเพราะว่า บรรทัดฐานของของท่านที่มีอยู่แล้วเนี่ยอย่างที่ผมได้เรียนในในเบื้องต้นเนี่ย มีอยู่มีอยู่เป็นมาตรฐานในระดับ ที่ท่านทำได้อย่างดีอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้เนี่ยคณะกรรมการมาถือเอา บรรทัดฐานหรือว่าเกณฑ์ของหมู่บ้านอพป นะครับเป็นการยกระดับเป็นการยกระดับจากหมู่บ้านในระดับที่เราอาจจะมีการปฏิบัติในในภาพที่เราคิดว่าเออตรงเนี้ยสมบูรณ์แบบแล้วเป็นตัวอย่างแล้วกับหมู่บ้านอื่นๆแต่เหนือฟ้าก็ยังมีฟ้านะครับกฎเกณฑ์ของทางราชการเนี่ยมันจะมีเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไปนะครับตอนนี้ท่านเหมือนกับว่าท่านสอบผ่านในชั้นหนึ่งละ ท่านได้รับการคัดเลือกได้รับการคัดเลือกจากจังหวัดว่าท่านสอบผ่านในชั้นในระดับหนึ่งละ พร้อมที่จะเป็นหมู่บ้านอพป ที่มี มีเรียกว่า มีดีกรีหรือว่ามีหลักประกันก็คือเอามาให้ประกวด นะครับถ้าประกวดแล้วถ้าท่านมีตำแหน่งในการประกวดในปีนี้ก็ก็เสมือนว่าท่านก็สอบผ่านในอีกชั้นหนึ่งแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับความสมบูรณ์ความเพียบพร้อมของท่านที่มีอยู่แต่เดิมเนี่ยย่อมจะต้องมีบางสิ่งบางประการที่จะต้องได้รับการพัฒนาปรับปรุงต่อไปนะครับ ผมไม่อยากให้ท่านคิดว่าวันนี้เป็นวัน สอบไล่หรือสิ้นสุดของการเป็นหมู่บ้านอพป จริงๆแล้วแท้จริงแล้ววันนี้เป็นวันที่ เป็นวันเริ่มต้นเป็นวันนับหนึ่งของหมู่บ้านอพปชั้นมืออาชีพนะครับท่านจะเป็นหมู่บ้านอพปที่จะเป็นตัวอย่างให้กับหมู่บ้านอพปอื่นๆในจังหวัดอุตรดิตถ์ได้เนี่ยก็เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้นะครับหมู่บ้านอื่นๆหมู่บ้านอพปอื่นๆไม่มีโอกาสเท่าท่านได้รับการฝึกได้รับการทบทวนไปแล้ว ก็เท่านั้นแต่ท่านคือที่หนึ่งของของของปีนี้ของจังหวัดอุตรดิตถ์ท่านได้รับโอกาสอันนี้นะครับโอกาสในวันนี้มากกว่าหมู่บ้านอื่นๆแล้วก็ เป็นวันที่นับหนึ่งหมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปท่านจะต้องเอา ข้อติชมคำแนะนำของคณะกรรมการเนี่ยเอาไปปฏิบัตินะครับเอาไปปฏิบัติ ทางส่วนราชการทั้งทางอำเภอก็ดีนะครับ ซึ่งท่านนายอำเภอท่านมาได้ด้วยด้วยด้วยตัวท่านเอง และท่านได้จดรายละเอียดไปเยอะแยะมากมายนะครับ ท่านเตรียมเลยนะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวทางอำเภอจะมีเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือท่านอีกแรงหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของจังหวัดนะครับ ก็จะมีท่านรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดฝ่ายทหาร ท่านก็มานั่งอยู่กับพวกเราด้วยตลอดเวลา ท่านก็รับข้อมูลไป เพราะฉะนั้นโอกาสของท่านเนี่ยไม่น้อยไม่ด้อยไปกว่าจังหวัดอื่นๆ ของหมู่บ้านอื่นๆของจังหวัดอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของท่านเนี่ยเริ่มต้นแล้วในวันนี้ ก็ขอให้ท่านเตรียมความพร้อมของท่านในการที่จะพัฒนาบ้านของท่าน ชุมชนของท่านในหมู่บ้านเนี่ยให้เป็นหมู่บ้านอพปนะครับที่ยกระดับขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ฝากเป็นเป็น ข้อที่ทำความเข้าใจกันนะครับ ว่ากรรมการมามาให้คำแนะนำอะไรต่างๆ แล้วท่านท่านอย่าถอดใจ ท่านอย่าเสียใจขอให้รับเอาไปทั้งหมดนะครับ รับเอาไปทั้งหมดแล้วก็เอาไปดำเนินการ หลังจากนี้นะครับ อีกจะสามปีห้าปีสิบปีข้างหน้า น้องๆเยาวชนที่อยู่ตรงนี้อาจจะต้องเติบโตมาเรื่อยๆ แล้วเป็นคณะกรรมการฝ่ายต่างๆ ในอนาคต ก็จะต้องท่านจะต้องสืบสานหลักเกณฑ์ในวันนี้นะครับ ส่งต่อให้เขาปฏิบัติให้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดแข็งอันหนึ่งที่ที่ท่านจะสามารถใช้ประโยชน์ของวันนี้ได้อย่างเต็มที่นะครับ ผมขอพูดถึงเรื่อง แผนชุมชนนะครับ แผนแผนชุมชนซึ่งต้องต้องเรียนเพื่อเป็นกำลังใจทุกท่านว่าแผนชุมชนเนี่ยไม่ค่อย ไม่ค่อยมีหมู่บ้าน บ่อยนักนะครับ ที่จะมีข้อมูลให้ผมได้ได้พูดได้จานะครับ ก็หมู่บ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านหนึ่งในไม่กี่หมู่บ้านที่ มีข้อมูลตรงนี้ให้ผมได้ดู แล้วก็เอามาช่วยกันแนะนำนะครับ ผมดูในวิสัยทัศน์แล้วเป็นจริงได้ แต่เป็นวิสัยทัศน์ที่เป็นกรอบ นะซึ่งมันอาจจะอาจจะ มีมีกรอบที่เพียงพอสำหรับท่านนะครับ แต่ว่า ถ้าหากว่ามันมีมันมีปัจจัยอื่นๆ นอกเหนือจากนี้มา เช่นภัยคุกคามอื่นๆที่ที่เพิ่มเติมเข้ามา กรอบวิสัยทัศน์ตรงนั้นอาจจะ ไม่แข็งแรงพอที่จะทำให้ท่านมีความสุขได้ตามวิสัยทัศน์นะครับ ท่านอาจจะทำวิสัยทัศน์ให้เข้มขึ้นมามากกว่านี้ ได้อีกนะครับ แต่ที่มีอยู่แล้วเนี่ยผมดูแล้วว่าเป็นวิสัยทัศน์ที่ เหมือนกับว่าผ่านการปรึกษาหารือนะหรืออาจจะใช้ทางวิชาการก็คือในผ่านการกระบวนการด้านประชาคมมาอะไรทำนองนี้นะครับ ก็คือเป็นวิสัยทัศน์ที่เป็นจริงได้ แล้วก็ดูภาพรวมๆในหมู่บ้านของท่านก็เป็นไปตามวิสัยทัศน์นะครับ เพราะฉะนั้นก้าวต่อไปเนี่ยผมว่าท่านจะเป็นอย่างไรเนี่ยท่านไปคุยกันนะครับ ว่าในอนาคตห้าปีสิบปีข้างหน้าท่านอยากเป็นอะไร แล้วเขียนวิสัยทัศน์อันใหม่ขึ้นมานะครับ ปัจจุบันเนี่ยท่านเป็นแล้ว ท่านต้องวิสัยทัศน์คือสิ่งที่ท่านมองไปข้างหน้านะครับ แล้วท่านต้องไปให้ถึง ปัจจุบันวิสัยทัศน์ของท่านเนี่ยตัวท่านถึงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นต้องก็ฝากไว้ว่าให้พัฒนาจากจุดนี้ไป มีประเด็นที่ท่านกำหนดไว้เป็นจุดอ่อน นะครับเป็นจุดอ่อนจุดอ่อนเป็นปัจจัยภายในที่อยู่ในหมู่บ้านของท่านนะครับก็คือที่ดินไม่พอทำกิน อันนี้จริงๆแล้วผมได้พูดคุยกับทางท่านกำนันไปแล้วนะครับว่า เราคงต้องใช้เทคนิควิธีการ ถ้าที่ดินที่เหมาะสมในการทำกินยังพียังยังพอมีอยู่เนี่ยเราขยายเข้าไปได้ แต่ถ้าในณจุดจุดหนึ่งณวันวันหนึ่งที่ที่ทำกินของเราขยายต่อไปไม่ได้ละ เกินไปจากนี้มันไปเบียดเบียดเบียนป่าซึ่งเป็นแหล่งน้ำเป็นแหล่งชีวิตของเราเราจะเดือดร้อนในอนาคตเราขยายต่อไปไม่ได้แล้ว เราเราเปลี่ยนวิธีคิดจากการที่เราจะเพิ่มในเชิงปริมาณ นะเพิ่มพื้นที่จำนวนไร่เนี่ยเปลี่ยนใหม่ เอาพื้นที่เดิมเนี่ยแล้วก็หมุนเวียนในการทำ นะครับซึ่งเมื่อเมื่อสักครู่ผมได้ฟังทางคณะกรรมการก็ได้ บอกแล้วว่าท่านใช้วิธีการหมุนเวียนในการทำกินพืชผักอะไรต่างๆนะพวก พืชทางการเกษตรที่ท่านประกอบอาชีพเพื่อเป็นรายได้เนี่ยท่านทำหมุนเวียนเพราะฉะนั้นตรงนี้ลองดูว่ามันยังมีโอกาสยังมีช่องอื่นๆอยู่หรือไม่นะครับในการที่จะกระทำการเกษตรในการที่จะเสริมรายได้หรือว่าเป็นรายได้หลักก็แล้วแต่นะครับในพื้นที่ที่ท่านมีอยู่อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งแน่นอนนะครับจะต้องมีการปรับปรุงบำรุงดินอนุรักษ์ดินอยู่ตลอดเวลาทำสลับกันไปนะครับ นะถ้าถ้าในกรณีที่พื้นที่ของท่านไม่พอจริงๆอันนี้ท่านท่านเขียนว่าเป็นจุดอ่อนนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ผมผมมองเห็นจุดแข็งอื่นๆของท่านเช่น พืชพันธุ์ธัญญาหารที่ผมพูดถึงในตอนต้นนะครับของท่านมีอุดมสมบูรณ์นะครับรอบๆบ้านของท่าน ตรงนั้นเนี่ยนอกจากที่ท่านจะใช้บริโภคท่านสามารถที่จะใช้เป็น เป็นรายได้ได้นะครับนอกเหนือจากพื้นที่ที่เป็นไร่ นะครับที่ท่านบอกว่าท่านไม่ท่านมีไม่ไม่เพียงพอ ตรงนี้ไปปรึกษากันนะครับผมผมพูดเพื่อแนะนำว่าท่านมีทางออกในลักษณะนี้ ในประเด็นเรื่องเรื่องอุปสรรคที่ท่านบอกเรื่องสภาพอากาศเมื่อกี้ได้คุยกันเหมือนกันนะครับ ผมมีโอกาสเข้ามาตรวจ ในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ในห้วงแบบเนี้ยสองครั้งแล้วก็พบปัญหานี้ทั้งสองครั้งก็เลยคิดอุปมาเอาไปว่า ภัยนะครับภัยทางธรรมชาติความเปลี่ยนแปลงของโลกของธรรมชาติเนี่ย มันเปลี่ยนมันขยับมาแล้วเราเรา ทำให้มันคืนไปเหมือนเดิมเนี่ยไม่ได้ แต่เราจะต้องเดินดักหน้าไอ้ภัยตรงนั้นไปรอไว้เลยหรือไปป้องกันไว้เลยว่าภัยภัยจ๋าไม่ไม่ว่าภัยจะเกิดมาเป็นยังไงเรามายืนรอเรามาเตรียมรอรับไว้แล้วว่าเราจะต่อสู้ต่อต้านกับภัยต่างๆนั้นอย่างไร นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นฝนตก นะครับเมื่อปีที่แล้วผมมาในช่วงนี้ฝนตกแล้วพ่อแม่พี่น้องราษฎรที่เป็นเกษตรกรทั้งหลายก็บ่นกันว่า ผลผลิตทางการเกษตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกไม้ผล มีผลกระทบทันที ธรรมชาติของต้นไม้นะครับกำลังออกลูกออกหลานป้งขึ้นมาได้รับอาหารก็ดีได้รับน้ำก็ดีในระดับที่มีความสม่ำเสมอในระดับหนึ่ง อยู่ๆน้ำฝนเทมาเยอะแยะมากมาย น้ำมากเกินไปนะฮะต้นไม้มันก็ต้องมีระบบเศรษฐกิจพอเพียงของมันเหมือนกัน น้ำมากเกินไปรากก็ดูดขึ้นมาเอ้ามีน้ำเยอะดูดขึ้นไปปุ๊บ น้ำมันเยอะเกินนะครับ ต้นไม้ก็เลยสลัดผลลงทิ้ง เป็นอย่างนี้ทุกอย่างนะครับ ทุกต้นทุกไม่ไม่ว่าจะจะเป็นแค่ มะขามของท่านนะครับ เงาะเงาะที่เมืองน่าน หรือพะเยาอะไรที่ผมจำไม่ได้ละสลัดทิ้งเหมือนกันครับ อะไรอะไรก็สลัดทิ้งนะครับ ถ้าเจอน้ำเยอะๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นท่านต้องเตรียมผมผมอาจจะให้ข้อแนะนำที่เป็นข้อยุติในวันนี้ไม่ได้ ท่านอาจจะต้องไปหา เกษตรอำเภอหรือว่าผู้ที่มีภูมิปัญญา พื้นบ้านในการที่จะต่อสู้บอกโอ้ถ้าอย่างนี้ต้องทำอย่างนั้น ต้องตัดแต่งกิ่งไหมต้องเปลี่ยนห่วงของการ ให้ผลผลิตหรือไม่อะไรต่างๆพวกนี้ต้องใช้ ภูมิปัญญาในหลายๆด้านเข้ามาเสริมเข้ามามามาทำนะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วผลผลิตของท่านก็จะจะเป็นอยู่อย่างนี้ แต่เชื่อแน่ได้เลยครับ ถ้ายังตราบใดที่ยังมีต้นมะมะขามอยู่ ถ้าสภาพอากาศเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย อย่างน้อยๆต้นมะขามเขาก็จะปรับ ปรับ วงวงรอบของเขา เพราะว่าพอเขาสลัดปุ๊บเนี่ยเขาจะเริ่มตั้งท้องใหม่เริ่มบำรุงต้นใหม่แล้วก็เริ่มตั้งท้องใหม่วงรอบจะเปลี่ยนไป นะครับ ตรงนี้ต้องเอาข้อมูลทางวิชาการเนี่ยมามาคำนวณกัน นะครับ อันนี้ทำได้นะครับ คนเรานี่เก่ง ทำได้ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น การบังคับให้ ให้มะนาวออกลูกนอกฤดูอะไรทำนองนี้โดยที่ไม่ใช้ เครื่องไม้เครื่องมือทางทางเคมีนะครับ ก็ก็เป็นประเด็นที่เป็นตัวอย่างที่อยากจะเอามา เล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวแนวทางหรือทิศทางที่จะให้ท่านได้ ได้ได้นำเอาไปลองคิดลองปรึกษาหารือกันนะครับ เพื่อที่จะแก้ปัญหา ที่มันเกิดขึ้น แต่ก็คงไม่ใช่เป็นปัญหาหลักปัญหาใหญ่ ของของพวกเรา เพราะว่า ผมคิดว่าชาวบ้านม่วงชุมของเรามีความเข้มแข็งมีมีภูมิต้านทาน ด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ท่านทำไว้แล้วเนี่ยขณะนี้ท่านมีภูมิค่อนข้างสูงสูงมากๆครับ ท่านไม่ต้องกลัวอดผมยืนยันได้เลย ท่านไม่อดแน่นอน แต่ท่านอาจจะไม่ได้ในบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะฟุ้งเฟ้อเกินเลยไปบ้างก็ อันนั้นก็ต้องอดทนแล้วก็พยายามเก็บหอมรอมริบนะดูนะครับ ท้ายที่สุดก็ต้อง ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ ได้เตรียม นะตั้งแต่การพัฒนาหมู่บ้านมาตั้งแต่อาจจะเป็นเป็นเป็นนานเป็นเดือนแล้วก็ตามนะครับ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการเตรียมการในการที่จะรับการตรวจในวันนี้ รวมทั้งการให้การต้อนรับคณะกรรมการนะครับ ตั้งแต่เช้าที่ผ่านมา ด้วยความอบอุ่นสวยงามนะครับ แล้วก็เป็นที่ประทับใจ ในในหลาย ๆ เรื่องเนี่ยผมมีความประทับใจ ที่บ้านม่วงชุมค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็ของฝากนะครับของฝาก ที่ได้รับมาเยอะแยะเลยครับแยะมากเดี๋ยวคงจะต้องเอาไปแจกจ่ายให้กับกรรมการทุกๆท่าน แต่ละท่านก็คงจะได้รับไปมากพอสมควรเหมือนกันนะครับสำหรับ ผลผลิตทางการเกษตรพืชพันธุ์ธัญญาหารอะไรที่มีความอุดมสมบูรณ์ เห็นไหมครับ ท่านมีพอพอที่จะได้เผื่อแผ่แจกจ่ายให้กับแขกผู้มาเยือนนะครับ อันนี้ถือว่าท่านได้สำลิดในระดับขั้นที่สองแล้วนะครับ คือ พอที่จะทานแล้วก็เผื่อแผ่ได้ ผมก็คาดหวังว่าต่อไปในอนาคตผลผลิตผลิตภัณฑ์อะไร ต่างๆของท่าน จะสามารถเข้าสู่ในระบบ การการตลาดได้ แล้วก็นำมาซึ่งรายได้ส่วนหนึ่งนะครับ ที่จะให้ท่านได้มีเงินเอาไว้จับจ่ายใช้สอยนะครับ ก็คงถือโอกาสนี้นะครับ ขอบคุณทาง ผู้แทนส่วนราชการนะครับ ทั้งทั้งในระดับจังหวัดระดับอำเภอ ทางผู้นำท้องถิ่นท้องที่ด้วยนะครับ แล้วก็ สุดท้ายก็น้องๆหนูๆเยาวชนของเรานะครับ ที่ได้ ร่วมกิจกรรมของเราจนกระทั่งถึงในเวลาปัจจุบัน ก็ขอให้ทุกท่านมี ความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีความอยู่ดีกินดีอย่างนี้ตลอดไป ขอถือโอกาส อันเป็นมงคลนี้นะครับ ขอยุติการตรวจและก็ประกวดหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองของบ้านม่วงชุมหมู่ที่สาม ตำบลนาขุม อำเภอบ้านโคก จังหวัดอุตรดิตถ์ ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
ท่านประธานจะมอบพระบรมฉายาลักษณ์